วันนี้ผมมีตัวอย่างของศูนย์บริการสาธารณสุขโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครนะครับที่ตอนนี้กำลังจะครบหนึ่งขวบพอดีนะครับสำหรับการเปิดให้บริการเรียกว่า บี เค เค Pride Clinic นะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชม เนี่ยครับคุณผู้ชมบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคือบรรยากาศที่ บี เค เค Pride Clinic ของโรงพยาบาลกลางสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อคุณผู้ชมเข้ามาภายในคลินิกแห่งนี้นะครับเนี่ยครับบรรยากาศบริเวณนี้ต้องบอกว่าเป็นแผนกสูตินรีเวชนะครับแต่ว่าหลังจากให้บริการเป็นเวลา สี่โมงแล้วนะครับจนถึง สองทุ่มก็จะให้บริการสำหรับการเป็นคลินิกสุขภาพเพศหลากหลายนะครับ นอกจากในเรื่องของการมาลงทะเบียนแล้วนะครับมีการตรวจวัดเรื่องของความดันก็จะมีการเนี่ยครับเข้าไปปรึกษาไปพบแพทย์รวมถึงการให้บริการที่เป็นมิตรแล้วก็รักษาในเรื่องของความลับส่วนตัวของผู้เข้ารับบริการด้วยนะครับแน่นอนว่านอกจากเรื่องของการให้บริการที่เป็นมิตรอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับเป็นสมุดพกนะครับที่ ใช้สำหรับเวลา ผู้มีความหลากหลายทางเพศนั้นเข้าไปใช้บริการนะครับ สมุดพกเหล่านี้นะครับเวลาเขียนชื่อจะไม่ได้เขียนชื่อว่านายนางสาวหรือว่าไม่ได้เขียนชื่อจริงนะครับแล้วแต่ว่าผู้เข้ารับบริการนั้นจะสะดวกใจอยากจะให้ใช้ชื่อว่าอะไรนะครับเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่า ถ้าเราไปในโรงพยาบาลหลายๆแห่งการเรียกชื่อการขานชื่อที่ไม่ตรงกับเพศสภาพนั้นก็อาจจะสร้างให้เกิดความอับอายให้กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการมากๆเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะครับซึ่งสถิติในการให้บริการที่กำลังจะครบหนึ่งขวบอย่างที่บอกก็คือกรกฎาคมนี้นะครับมีผู้ใช้บริการแล้วจำนวนกว่า หกสิบ คนเลยนะครับซึ่งจำนวนหกสิบ คนนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่หน่วยบริการเดียวเท่านั้นนะครับยังมีอีกจำนวนกว่า สิบหก ศูนย์บริการสาธารณสุข ห้า โรงพยาบาลในสังกัดกทมเลยทีเดียวนะครับที่กำลังให้บริการอยู่และก็กำลังเตรียมที่จะสรุปแผนแล้วก็ส่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้ให้กับกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะเตรียมพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงขยายการบริการให้ตอบรับโจทย์ของผู้มีความหลากหลายทางเพศในกรุงเทพมหานครมากยิ่งขึ้นครับ
พูดในภาพรวมของ ระบบโรงพยาบาลรัฐเองเลยที่จะเข้ามาดูแลบุคคลเพศหลากหลายนะครับก็ ความเป็นมิตรมีผลมากกับกับการที่จะให้ผู้รับบริการที่เป็นกลุ่มคนเพศหลากหลายเนี่ยเข้ามาใช้บริการอย่างเป็นมิตรอย่างสบายใจครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราดูแลเขา แบบที่เขารู้สึกกระอักกระอ่วนใจในการเข้ามารับบริการเนี่ยเขาจะถูกกีดกันออกไปนอกระบบสาธารณสุขเลยอย่างบางคนเขามาโรงพยาบาลแล้วบุคลากรไม่เข้าใจเขาอาจจะทำให้เขาไม่มาโรงพยาบาลเลยก็ได้ ทำให้โรคต่างๆที่เขาเป็นอยู่เนี่ยได้รับการดูแลรักษาที่ช้าเกินไปพวกนี้มีผลแน่ๆต่อคุณภาพชีวิตต่อสุขภาพของบุคคลข้ามเพศ อันนี้คือจุดง่ายๆเลยคือเปลี่ยนในเรื่องของการบริการให้ทั่วถึงเข้าใจแล้วก็เท่าเทียม
วันที่ผมไปดูในเรื่องของการให้บริการนะครับ ก็พบว่ามีผู้เข้ารับบริการนะครับ เป็นคนหน้าใหม่นะครับ ที่เข้ามาใช้บริการก็คือคนที่เป็นผู้หญิงข้ามเพศท่านนี้นะครับ ที่เข้ามาปรึกษาในเรื่องของการเทคฮอร์โมน แม้ว่าจะผ่านการข้ามเพศไปแล้วนะครับ สิ่งนี้เธอก็มองว่าการเป็นส่วนตัวหรือการให้บริการที่เป็นมิตรถือว่ามีส่วนสำคัญ และเธอเองก็ได้แสดงความเป็นห่วงน้องๆเยาวชนนะครับ ที่ตอนนี้อาจจะกังวลแล้วก็ไม่รับทราบถึงข้อมูลว่ามีคลินิกสุขภาพเหล่านี้ แล้วก็อาจจะกำลังใช้ยาในทางที่ผิดอยู่ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ลองไปฟังเสียงของเธอกันครับ
เดี๋ยวเนี้ยการที่เราเข้ามาใช้ในบริการในโรงพยาบาลน่ะค่ะ มันทำให้ เขาเรียกเพิ่มความเชื่อมั่นกับตัวเราเองมากขึ้นเนาะ แล้วก็มีการ เขาเรียกว่าเหมือน เหมือนสังคมอะค่ะ เปิดรับระดับหนึ่งอยู่แล้วด้วยกับเพศทางเลือก ทุกคนอาจจะมองดูว่าเป็นเริ่มเป็นเรื่องปกติแล้วในสังคม อะไรเงี้ยค่ะ ว่า ว่าเรามีบุคคล เพศที่ สาม หรือเพศหลากหลายขึ้นมาอยู่ในสังคม ใช่ค่ะ ดังนั้นเสร็จปุ๊บ คือการที่เรามีบริการ หรือว่าโรงพยาบาลมีบริการแบบเนี้ยให้กับกลุ่มคนเพศทางเลือกอะค่ะ จริง ๆ ต้องบอกว่าดีมากนะคะ ใช่ค่ะ มันทำให้เรา เอ่อ อย่างที่บอกเลยค่ะ มีแพทย์คอยดูแลเรา ดังนั้นเสร็จปุ๊บ มันจะทำให้เราใช้ฮอร์โมนอย่างถูกต้อง แล้วไม่เกิดผลเสีย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ฮอร์โมนไประยะยาว จะมีผลเสียเรื่องของตับไต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าพูดถึงกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เพิ่งจะครบรอบการทำงาน หนึ่ง ปีของทีมงานของผู้ว่าชัชชาติไปนะครับ ก็มีการแถลงผลงานไปจนถึงในเรื่องของการที่จะสร้างบางกอก Transition Team ซึ่งเป็นคณะทำงานเปลี่ยนผ่านร่วมกับพรรคก้าวไกลไปทำงานในประเด็นปัญหาต่างๆก่อนหน้านี้ไปด้วยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาในงานบางกอกไพรด์เองผมก็ได้มีการไปสอบถามบรรยากาศของผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับ หลายคนบอกว่ารู้สึกพึงพอใจกับการทำงาน หนึ่ง ปีในเรื่องการขับเคลื่อนประเด็นความหลากหลายทางเพศในกรุงเทพมหานคร ซึ่งทางด้านของรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอย่างนายสานนท์หวังสร้างบุญก็บอกว่าตอนนี้มีความพยายามแล้วบางอย่างทำไปแล้วนะครับใน สาม มิติ ก็คือมิติแรกในเรื่องของการเปิดพื้นที่อย่างการจัดกิจกรรมไพรด์ที่ผ่านมามิติสุขภาพก็คือการจัดไพรด์คลินิกนะครับ แต่อีกมิติหนึ่งก็คือมิติของกฎหมายแล้วก็มิติของสิทธิสวัสดิการต่างๆ ตอนนี้กำลังศึกษานะครับว่าจะทำอย่างไรจะเป็นเป้าหมายโมเดล หรือว่าเป็น sandbox พื้นที่แรกได้หรือไม่เพื่อที่จะเป็น ต้นแบบให้กับภาครัฐหรือภาพใหญ่ต่อไปหลังจากนี้นะครับ ทีนี้ขยับออกมาดูในส่วนของรัฐบาลกันบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าหลายๆอย่างจะยังดูลุ่มๆดอนๆนะครับสำหรับรัฐบาลที่กำลังจะเข้ามารับตำแหน่งหลังจากนี้ที่ได้บอกไปนะครับ ซึ่งหลายคนก็ มีทั้งนักวิชาการนะครับเครือข่ายผู้มีความหลากหลายทางเพศมองว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นพรรครัฐบาลที่ได้รับรับรับการเลือกตั้งไปก่อนหน้านี้ก็คือตัวของพรรคก้าวไกลแล้วก็แปดพรรคร่วมเนี่ยนะครับก็ยังยืนยันว่าที่จะผลักดันเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมหรือไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองนะครับมีพรรคอื่นๆขึ้นมามีการนำเสนอกฎหมายอื่นๆที่แตกต่างออกไปอย่างเช่นพรบคู่ชีวิตซึ่งให้สิทธิสวัสดิการที่อาจจะไม่เท่าเทียมกับคู่สมรสชายหญิงเหล่านี้แน่นอนว่าจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆนะครับอีกช่องทางหนึ่งแล้วก็เป็นทางออกที่ผมได้ไปพูดคุยกับประธานมูลนิธิเครือข่ายเพื่อนกระเทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับท่านก็บอกเลยนะครับว่าในเรื่องของโอกาสก็ยังมีอยู่นะครับที่จะมีการเปิดช่องในสภาหลังจากเปิดไปแล้ว หกสิบ วันให้นำสมรสเท่าเทียมที่ผ่านวาระแรกมาแล้วนะครับนำมาพิจารณาต่อในวาระที่สองภายใน หกสิบ วันนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดนโยบายนี้ได้ขึ้นจริงนะครับซึ่งนักวิชาการก็มองว่าในเรื่องนี้จำเป็นที่จะต้องเร่งสื่อสารในจังหวะนี้เพื่อที่จะทำให้ทั้งตัวสสที่จะมีหน้าที่โหวตในสภาไปจนถึงสังคมเองได้เข้าใจในประเด็นของกฎหมายต่างๆเหล่านี้ครับ
การที่ประเทศที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะครับหรือกฎหมายรับรองอัตลักษณ์ทางเพศกฎหมายป้องกันการเลือกปฏิบัติเนี่ย แล้วคนในสังคมเนี่ยมีสุขภาวะดีขึ้นอย่างไรเมื่อเทียบกับประเทศที่ไม่มีนะครับ มันกฎหมายเหล่านี้มันช่วยสร้างสังคมสร้างบรรยากาศของสังคมนะครับช่วยสร้างสุขภาวะทางจิตวิญญาณของคนรู้สึกภาคภูมิใจที่อยู่ในประเทศนี้นะครับจดทะเบียนสมรสได้เปลี่ยนคำนำหน้านามได้สามารถแสดงออกที่จะเป็นเพศอะไรได้เนี่ยมันสร้างความสบายใจนะครับสร้างความสุขใจแล้วมันก็ส่งผลต่อสุขภาพกายและจิตวิญญาณและบรรยากาศของสังคมนะครับอันนี้พี่มองว่าจะต้องตัวเลขหนึ่งภาควิชาการเนี่ยต้องมามีส่วนอย่างยิ่งที่จะฉายให้เห็นว่ามันจำเป็นนะแล้วการมีกฎหมายที่ให้สิทธิต่อบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศมันไม่ใช่ผลประโยชน์ที่จะเกิดกับบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศเท่านั้นแต่มันเกิดกับสังคมโดยรวมทั้งสิ้นไม่ว่าเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมโดยเฉพาะประเด็นสุขภาพนะครับแล้วเมื่อมีกฎหมายที่ส่งเสริมความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันไม่ได้เป็นภาระทางงบประมาณของรัฐบาลหรือประเทศไหนเลยแต่มันกลับช่วยลดงบประมาณในการรักษาเยียวยานะครับคนที่ป่วยอันเนื่องมาจากไม่มีความสุขที่ใช้ชีวิตทางเพศในสังคมนั้นๆนะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงที่สังคมภาควิชาการและภาคสุขภาพต้องต้องช่วยกันนะครับขับเคลื่อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงแนวคิดของคนในสังคมนะครับแล้วมันก็จะทำให้การขับเคลื่อนกฎหมายของภาคประชาชนหรือรัฐบาลเนี่ยง่ายขึ้นนะครับเมื่อเราจะต้องไปโต้เถียงกับแนวคิด อนุรักษ์นิยม
และนั่นก็คือความพยายามในการผลักดันให้เกิดเมืองที่เป็นมิตรสำหรับคนทุกเพศนะครับ